สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้มาในเวอร์ชั่นมืดๆนิดนึงครับผม มีรถสวยสภาพนางฟ้าเข้ามาใหม่สองคันครับ พอดีผมไปธุระนะฮะเพิ่งกลับเข้ามาครับ มีรถสวยๆเพิ่งเข้ามาจอดที่บ้านสองคันครับ เลยมารีวิวแบบฉบับสั้นๆเรียกน้ำจิ้มกันไว้นะฮะเผื่อท่านใดสนใจจะได้โทรมาสอบถามกันนะครับ คันนี้รถสุดหรูเลยครับรถระดับเท่าแก่ระดับเจ้าสัวเลยครับ และเป็นมือแรกที่ซื้อเงินสดมานะครับห้าล้านกว่าบาทนะครับ ตอนนี้นี่รถมือที่สามแล้วนะครับ ดูแลมาอย่างสุดยอดครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับคันนี้เป็นไปได้ยังไงครับรถไซส์นี้ไม่เคยติดแก๊สครับ เป็นรถยนต์ Mercedes-Benz ครับ เอส สองแปดศูนย์ ครับผม Body ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ ครับ เป็นตัวสุดท้าย Minor Change แล้วครับ ตัวสุดท้ายเลยนะฮะปลายปีเก้าเก้าครับปลายปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าครับ หรือสองห้าสี่สองครับผม ปีเก้าเก้าแท้ครับ เอส สองแปดศูนย์ ครับ Minor Change ครับตัวสุดท้าย ตัวนี้แอร์จอใหญ่แล้วนะครับ แอร์ดิจิตอลกาบร่องแล้วครับ สภาพนางฟ้าเลยครับ คันนี้รถบ้านนะครับจากจังหวัดสกลนครครับแต่เป็นป้ายกรุงเทพครับ สวยงามสภาพนางฟ้า ล้ออย่างสวยเลยนะฮะ สภาพงดงามมากครับ นี่ครับรถพร้อมใช้นะครับ ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวครับ รับประกันความเดิมครับไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์มีชนรับคืนนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามมาได้เลยนะครับโทรมาคุยกันเลยครับ เดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งครับผม คันต่อมาครับ เป็นรถยนต์สไตล์สปอร์ตครับผม รถยนต์ Mazda สาม ตัวท็อปสุดคันนี้ครับ ตัวท็อปสุดหลังคาซันรูฟครับห้าประตูครับ เป็นรถยนต์ Mazda สาม สองจุดศูนย์ อาร์ Sport ครับผม ปี สองพันหก นะครับ รถสวยสภาพนางฟ้าสวยกิ๊บๆเลยนะครับ ตัวท็อปสุดเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี ห้าประตูซันรูฟนะครับ สวยงามเดิมๆเลยครับ วิ่งมาแค่แสนกว่าโลวิ่งไม่เยอะเลยนะครับนี่ครับหลังคาซันรูฟครับ งดงามสุดๆเลยนะครับ สุดยอดเลยครับ สวยงดงามมากครับผม ห้าประตูสไตล์สปอร์ตครับ สองจุดศูนย์ อาร์ Sport ตัวนี้หายากนะครับ เป็นตัวที่นิยมกันที่สุดเลยครับในเหล่าบรรดา Mazda สาม ครับ ขับดีขับสนุกครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างนี่หายห่วงเลยนะครับ ขับมันมากครับ Mazda สาม อาร์ Sport ตัวนี้ ขายไม่แพงเลยนะครับแสนกว่าบาทครับ รถทรงนี้บอกได้เลยครับ น่าใช้ครับ เช่นเดิมครับ ไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์มีชนยินดีรับคืนครับ รถทุกคันของผม พร้อมใช้ครับ ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวครับ และมีบริการ Delivery นะครับ ท่านใดสนใจโทรมาคุยกันเลยครับ ตามหมายเลขด้านล่างครับผม แล้วเดี๋ยวจะมาทำรีวิวฉบับเต็มในภายหลังนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผมสำหรับช่องทาง Facebook นะครับ กดค้นหารูปแว่นขยายนะครับ ใส่ข้อความอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ กดปุ่มไลค์นะครับ เพียงเท่านี้ครับผม